หนึ่งนะ โอ้โห เจอบอส เอาละครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ผม DUSIT GAMER นะครับ เราอยู่ในเกม Metal Slug นะครับผม เราจะมาต่อจากด่านที่แล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้ลงด่าน สองจุดหนึ่ง และ สองจุดสอง ไปนะครับผม แล้วผมก็คั่นกลางด้วยด่าน สองจุด เอ้ย แล้วผมก็หยุดไปก่อนเนาะ เพราะว่าไอ้ด่าน ไอ้ด่านทะเลเนี่ยมัน มัน มันใช้เวลาในการผ่านยากมาก เพราะฉะนั้นกว่าผมจะฆ่าบอสได้ตัวหนึ่งนี่ก็ต้องใช้ ใช้เวลาประมาณสักสิบกว่านาทีได้มั้ง อาจจะไม่ถึงสิบนาทีหรอก แต่ว่ามัน มันยาวอะ ถ้าจะให้แบบผ่านด่าน หนึ่ง สอง สาม แล้วจบคลิปนึงเนี่ย มัน มันยาวเกินไปนะ เพราะว่าไอ้แผนที่โลกใหม่ที่เป็นทะเลเนี่ย มัน ผมตีเข้า monster เบามากครับผม คือเบาละ เบาแบบเบามาก กว่าจะตีตายแบบ อื้อหือนานมาก เพราะฉะนั้นผมเลยต้องแบ่งเป็นแบบอย่างนี้เอาเนาะ เดี๋ยวเรามาสู้กับด่านบอสนะครับ เรามาลุยกันที่ด่าน สองจุดสาม เอ้า มาถึงเริ่มเลยเนี่ย <laughs> เออ มาถึงเริ่มเลย สลิง เออ โอ้โห แล้วมันขึ้นไงอะ เอ๊ะ ปลุกลุงตื่น อ๋อ ขอโทษ ผมขอโทษ แหม เกมมันก็หนอ มีการซ่อนอะไรอย่างนี้ด้วย ไอเราก็ไม่รู้เนาะ เออ ก็ว่า หืม โอ้โห ยิงผมแรงมากเลย เอ้า แล้วมันจะไปเลงกันนั้นทำไมวะตัวผมเนี่ย โอ้โห อันติเลยแล้วกัน เอ้า ตีแรงมากครับผม ดูดิ ตีผมแรงมากเลยนะ
ไม่ต้องเกรงใจนะมีอีกเพียบ
อันติอันติไป นี่ยังไม่ถึงบอสนะ ผมอยากรู้มากว่าถ้าจะเพิ่ม ซี พี ในด่านนี้มันต้องเพิ่มยังไงวะ มันแบบ โอ้โห คือเราโจมตีเข้าทีละสี่ร้อยเลยอะ ทีละสี่ร้อยเลยวะ ทีละสี่ร้อยเอง คือแบบกากเลยอะ โอ้โห โอ้โห แล้วคือแบบ แล้วมัน มันเยอะอะ มันเยอะอะ โอ้โห หลบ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  อันติอันติ
ไม่ต้องเกรงใจนะ มีอีกเพียบ
โอ้โหคือหลบไม่ไม่ทันดูว่ะ อาจเอาเรียบร้อยกูไม่อาจอะตายแล้ว ไม่ค่อยอยากใช้ปืนสีทองเท่าไหร่ไม่ชอบเลยปืนหมัดอะ damage แรงก็จริงนะแต่ไม่ค่อยชอบอะ เอ
บังชูบังชู
เฮ้ย อ่ะลุงตื่นแล้วลุงลุงลุงปลุกปลุกปลุก ปลุกลุงตื่นลุง เพิ่มเลือดก่อน หึ ไปทางไหนต่อวะลงหรือขึ้นวะ อ๋อลงอ๋อโอเคโอเค อันนี้เหมือนเราน่าจะลงเฮ้ยกระโดดอื้อหือเกือบ เหยียบน้ำไม่ได้นะครับมันงับเรานะ โอ้โหคลื่นอีกแล้ว อื้อหือ อันติเลยแล้วกัน
ต้องอดอาหารแล้ว
อันติอันติโอ้โห ใจเย็นพี่เดี๋ยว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  ต้องเอาไฟมาเผาไอ้พวกนี้แล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวต้องไปเอาปืนไฟมาเล่นแล้วมั้ง ปืนไฟอะไรพวกเนี้ยน่า damage น่าจะเข้าน่าจะเจาะเข้าเยอะอยู่มั้ง โอ้โห ดอกนี้แรงนะอันนี้โดนไม่ได้นะ โอ้โห เข้าเบามาก โอเคตายไป โอเค อือหือ ไอ้พวกพืชแมลงนี่ ผมว่าอาจจะต้องเอาปืนไฟมานะ ไม่รู้ว่ามันมี ไอ้เรื่องธาตุไม่รู้ผมไม่รู้นะว่าเรื่องธาตุมันมีผลหรือเปล่า แต่ถ้าให้คิดก็น่าจะมีผลอยู่ละมั้งไอ้เรื่องของธาตุอะโอ้โห เข้าผม เข้าผมเยอะมากเลย โอ้โห
ต้องอดอาหารแล้ว
แล้วดูผมยิงเข้าอ๋อ ดูวะดูวะทีละสามร้อยอ๋อ ไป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  โอ้โหรายกาดรายกาด รำคาญมากไอ้ลิงพวกนี้นะ พวกลิงกังพวกนี้นะ โยนไป ยิงไป ยิงไป อู้หลบหลบหลบ โอเค ไม่โดนหรอกเว้ย เอามาสิ มาสิ นี่ยังไม่ถึงบอสเนี่ยรอไปเจ็ดนาทีแล้วนะ เฮ้ย แล้วกูเข้าไปทำไม อือ อันนี้ด้วยความโง่ผมเองนะครับผม แต่อาจจะต้องใส่ปืนไฟมาในนี้สักกระบอกหนึ่งนะ โอ้โห เจอบอส ทั้งบอสว่ะ ทั้งสมุนว่ะ โอ้โห การสมุนก่อน โอ้โห เข้าทีละสี่ร้อย
ไม่ต้องเกรงใจนะ มีอีกเพียบ
โอ้โห มีคลื่นด้วยวะ อื้อหือ เฮ้ย ว่าแล้ว โอ้โห โอ้โห เอ๊ะ มันทำยังไงเพิ่ม ซี พี วะ ผมไม่เข้า ให้มันตีเข้าเยอะอ่ะ อันนี้มันตีเข้าน้อยมากๆเลยนะ แต่ถ้า ถ้า ถ้าเรียกอูฐมานี่ก็เข้านัดละพันนะได้อยู่ แต่ถ้าใช้ปืนธรรมดานี่เข้าทีละสามร้อยเองอ่ะ เหลือสามหลอดครับ เหลือสามหลอด อันติ โอเค อันติเข้าอยู่ห้าพัน
ต้องอดอาหารแล้ว
เอา เอาตายไปแล้วตัวนึง เอา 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 เร็ว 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 จะต้องเอาปืนไฟเข้ามา อ๋อ เดี๋ยววะ ดูเข้าบอสนะ อ๋อ ไม่เห็นแล้วท้อเลยอะ ตายแล้ว ตายแล้ว ทนเอา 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 เออ ตายสักทีครับ แม่ กว่าจะเคลียร์เสร็จ อื้อหือ มันตีเข้าเบามากเลยอ่ะ แบบเบาแบบ <laughs> เบาจนไม่น่าเชื่อที่จะเบาได้ขนาดนี้เลยวะ เอาละครับผมก็วันนี้ลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาต่อกันเนาะมันจะต้องมาคุยคุยเรื่องราวแหละ ผมว่ามัน มันจะต้องมีอะไรสักอย่างแหละที่ ที่ทำให้เรา มีพลังโจมตีแรงขึ้นอ่ะเออมันต้องเล่นตามเนื้อเรื่องผมว่านะได้ดูจากเรื่องราวเนี่ยเรื่องราวเปิดเผยตัวตนเนี่ย มันต้องมีอะไรที่มันช่วยให้แบบพลังโจมตีเราเยอะขึ้นอ่ะมันต้องมีอะไรสักอย่างแหละแต่เราอาจจะยังยังเล่นไม่ถึงไงเนาะโอเคครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย